สวัสดีครับถอดตะเขียวตะเอวยังนุ่มมือเก่าครับมาพบพอกับสามทิศสามทิศแค่แนวเก่าครับ วันนี้สามทิศพามาเล่นทงนะครับสีเฝ้าจังน้อยครับเพิ่นว่าเห็ดหัวหญ้าออก ทางบ้านเอิ้นเห็ดหัวหญ้าเด้อเด้อครับเด้อทางอื่นสิเอิ้นจังไดกับบ่ฮู้จักคือกันครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันเป็นดอกจังไดเป็นรูปร่างลักษณะจังไดเนาะครับเนาะ ครับคันเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่ได้พลาดคลิปดีๆจากสามทิศเด้อครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวสิบ่ทันเบิ่งครับไปกันเลยครับ ไปครับไปกันเลยครับ เพิ่นว่ามันออกอยู่ทางโน้นมันแดงแล้วสั่น เบิ่งกันเลยครับ เพิ่นก็ออกมา ของสามคนแล้วครับ เสาพี่สาวผมมาเก็บไปเทื่อนึงแล้วเด้อครับ ได้หมกไงนึง ก็เลยออกมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เดี๋ยวจอดรถกันครับ ไปเบิ่งเลยครับ มันอยู่หม่องจังไหนเป็นดอกจังไหนครับ
ครับเออเออ
นี่ครับเพื่อนเดือนเห็ดหัวหญ้าเนาะ ดอกบ่ใหญ่ดอกครับ
ดอกน้อย
อาศัยหลายเอา ฝนตกลงมาเพิ่นสิเกิดขึ้นมาโดยดอกเห็ดอันนี้ เห็ดบ่มีเห็ดไตเบื่อเลยครับเห็ดกินได้เด้นี่ ผู้เฒ่ามัก โอ้พี่ครับเป็นจุ่มเลย
นี่มือหนึ่งโอ้
นี่ครับ ต้องใส่ความพยายามจังหน่อย
ก็สิได้ แต่ละเที่ย
นี่ครับบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าโอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ บ่ตกดอกแห้งครึ้มๆจังเสีย บรรยากาศนอนเว้นตัวนี้ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้มันสิเป็นโนนมันแดงเก่าเนาะ เป็น ถ้าผมจำได้ถ้าจำบ่ผิดก็สิเป็นหน้าพญาหุยเก่าแหละครับ ตอนนี้เป็นเปลี่ยน คนแล้วเป็นตอนนี้เป็นของเป็ดของคุณพ่อสมศักดิ์ครับคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเฮานี่แหละเพิ่นเอากล้วยมา ปลูกไว้นี่น้ำครับกล้วยเพิ่นครับเต็มตารางอยู่ครับ ที่กี้เป็น เพิ่นเดือนโน่นมันแดงเนาะ เป็นโน่นบ้านเก่ามีกงไม้กกไหลเต็มเลยครับมองนี่ ตอนนี้เพิ่น ได้ปราบได้เกตออกแล้ว เป็นไหหน้าเมื่อเราครับแปลนเมื่อเราครับ นี่ครับบรรยากาศ พ่นนี่ก็จะเป็นพ่นหน้าพญาเปเล็ดเนาะตะกี้เนาะสมัยตะกี้ครับเอิ้นกัน เพิ่นออกมาเก็บเทียนึงหรอครับมันค่อนข้างสีห่างต้องรอให้มันแดดจังน้อยครับดอกมันจังสิขึ้นมา ให้ดินข้างล่างมันเอาจังน้อยกัน นี่ครับต้องเบิ่งใกล้ๆครับจังสิเห็น หลายคำนี่เป็นเบื้องเลยครับนี่ มันกำลังสิขึ้นมาครับ ต้องให้มันถึกแดดจังน้อย นี่ครับ ต้องใส่ความพยายามจังน้อยครับจังสิได้ ใจเย็นจังน้อย มันคือเห็ดละโงกเลยครับ ดอกน้อยๆครับดอกซ้ำปูมือนี่แหละ เอาไปมกเนาะ นี่ครับให้นี่โอ้หลายผิว ให้นี่ออกหลายครับพี่ นี่ครับ เห็ดหัวหญ้าเนาะ ทางอื่นเลื่อนจังไดคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยครับ นี่ครับ โอ้ออกที่ที่ออกหลายอยู่ครับปุ่นโอ้มัน ขาวจากภาคเลยครับปุ่น ในกล้องอาจสิบ่เห็นเด้อครับเด้อ
บ่ดอกบานมันก็น้อยคือเก่าล่ะ
นี่ครับ ดึงคอย เก็บคอย ปานีดเอาอยู่นี่แหละครับใจห้อนไม่ได้ครับเฮ็ดอันนี้ แต่มันแสบใส่เลยครับ ปีละเทือครับปีละเทือ
คือกิเลสแหละมันบ่
พ่อกันจะต้องเฮ็ดพออัน
คือกิเลสหั่นแหละ
ทีละเทีย แต่ว่าฝนเร่ง
กิริดกระไรเด้อครับหมองที่มาเก็บเห็ดนี่ครับย่ำขึ้นที่ผมเฮ็ดคลิปไปนะ ก็มาถ่ายอยู่นี่แหละครับมาไต่อยู่นี่แหละครับให้พี่น้องเบิ้ง
เล็กเล็กนี่คือออกจากที่แบบนี้ค่ะ
พี่น้องเพิ่นกองมาเก็บหลายอยู่ครับ สี่หาคนครับ พูนผู้หนึ่งอยู่ทางพุ่นครับ เดี๋ยวพาย่างกันไปเบื้องหางเทิงมันครับ ฝนตกฝนลงมาหญ้าก็เกิดเพราะให้งัวให้ควายได้กินอยู่ครับโอ้วังหันฮ้อนหลายครับ งัวควายก็สิบ่เป็นตะอยู่ กันฝนตกฝนลงมานี่มันก็ อาหารตามฤดูกาลก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับ พื้นที่ตรงนี้หญ้าไว้ค่อนข้างสิหลายเนาะครับเนาะพวกจิ้งหรีดพวก แมงตาฟางก็สิหลายแน่จังน้อย นี่ครับวิธีการเก็บ เป็นสีเด็ดขามันออกน้ำเลยครับ
ยามล่างไปบ่ได้ล่างยาก
ยามล่างมันจังบ่ยากครับ
เถา
ที่แรกผมเก็บแล้วผมมีมือเดียวผมเลยบ่เก็บผมบ่มีอีกมือหนึ่งเด็ดขามันออกครับ นี่เพิ่นสิเด็ดขามันออกน้ำครับ เวลาล้างมันจังสิบ่ยากครับ ขี้ดินจังสิบ่ปนหลาย
เงี้ย ล้างก็ง่าย เศร้าน้ำไม่ซื้อ
ใกล้สิพ่อมกแล้วครับพ่อมกน้อยแล้วล่ะครับนั่น นี่เนาะครับเนาะ ฝนก็ตกลิ้นลงมาจังน้อยแล้วล่ะนี่ครับ เด็ดขาเขาออกครับ น้ำห้องไปล้างมันจังล้างบ่ยากครับเศร้าเศร้าน้ำแล้วก็ จากน้ำสองน้ำแล้วก็มกได้เลยครับ นี่ครับ โอ้ สากนี่อย่างน้อนี่ ฝนก็ตกลิ้นแล้วครับ โอ้ยฝนก็ลิ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวบังฝนก่อนครับ เพิ่นว่าหมองนี้ออกหลายครับเพิ่นว่ามาทายเบื้องแนวว่าสั่นเพิ่นเก็บไปเมื่อแล้วล่ะครับ เบื้องหน้าคนไทยนะเบื้องหน้าคนเก็บนะครับเดี๋ยวสิหาว่าบ่เห็นหน้าคนเก็บเด้อครับ
พ่นพ่นพ่นอ่ะนี่บ่
คุณครับ เขาจากภาคเลยครับ
ขาวไปปิดพื้นเลยคุณ
ในกล้องอาจสิบ่เห็นเด้อครับมันดอกค่อนข้างสีดอกน้อยครับมันบ่ทันได้บานแห้งครับ
มาใช้กันยากัน เป็นหัวเทียนดู
นี่ครับลูกเขยบ้านเล่าแล้วครับนี่ ครับยายแปรเพื่อน ทางเพื่อนก็ยายเตียงเนาะ เดี๋ยวสิหาว่าบ่เห็นหน้าคนเนาะครับ
ได้แต่ทางน้องบัวพุ่นล่ะ
นี่เวลาเมื่อตอนนี้
ให้นี่หลายอยู่ครับให้นี่หลายอยู่
ต้มนุไอ้ต้มปลาไหล
โอ้ยฝนกระลิ่นครับ แก่พ่นนี่ก็ออกอยู่ครับ
กำลัง
พอได้เก็บอยู่มันกำลังออกครับมันแดดก็นี่มันสิออกหลายก็นี่อยู่ครับโอ้ยฝนก็ตกแล้วครับเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องบ่เบิ่งเงาปานใดดอกฝนมันตกแล้วครับ ผมก็สิเข้าไปหลบฝนหน่อย เดี๋ยวกล้องมันสิเปียกครับ นี่ครับครับ
บ่นี้บ่
มากับพ่อมาเนาะ
เดี๋ยวว่า
มาหาเหยียบเห็ดมุนมดครับนี่ครับ
อ่านี่
พอได้เก็บอยู่ครับ ต้องใจเย็นๆจังน้อยครับ
มันเป็นไรเงี้ยได้นี่
คือกันละครับกับเจ็ดเห็ดปวกใกล้หน่อยเนาะครับเนาะต้องใส่ความพยายามจังน้อย
เก็บแล้วต้องเย็ดตีนพร้อม
ครับผมเดี๋ยวหลบฝนก่อนครับ นี่ครับหลังจากไปเก็บมาแล้วเนาะพี่สาวไปเก็บมาแล้วส่วนหนึ่งครับโอ้ได้หมกใหญ่บนนี้ครับเนี่ย เห็ดหัวหญ้าเนาะทางบ้านเอิ้นเห็ดหัวหญ้า ทางอื่นสีเอิ้นจังไรกับคอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อครับเด้อ นี่ครับ มันฝนตกแล้วมันก็ออกทั้งทีแล้วครับเห็ดหัวหญ้า เดี๋ยวสิให้ ยายเราหมกกินแซ่บๆครับ ครับผมฝนตกครับ สำหรับคลิปเก็บเห็ดเสียวไว้สักนี้ก่อนนะครับเนาะฝนตกฟ้ามันก็ห้องแน่จังน้อยครับ เดี๋ยวจังคอยไปเห็ดกินเห็ดอยากน้ำกันครับไปมกไปมกน้ำกันครับฝนก็แห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแน่เด้อครับเพื่อเพื่อสิเป็นกำลังใจดีๆให้ช่องน้องไม่ช่องสามทิดเท่านะครับ ครับคลิปต่อไปคลิปหน้าคลิปในสามทิดที่ป้าไปเบิ้งเอียงนั่นจังค่อยติดตามเบิ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดเสียวไว้สักนี้ก่อนครับเข้าบ้านก่อนครับฝนมันตกครับเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วครับสวัสดีครับ